น้ำตกเฒ่าโต้ บนภูพานคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ขณะนี้เวลา 14:25 น.ของวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นะครับ ไม่เคยเห็นน้ำตกเฒ่าโต้มีน้ำเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ฝนตกตั้งแต่ เมื่อวานนะครับ ตอนค่ำๆวันที่ 30 จนถึงขณะนี้ วันที่ 31 สิงหาคม 2568 ฝนยังไม่หยุดเลยครับ